พี่ไปกับผมหน่อย
ไปเดี๋ยวขับร้อยห้าไป
เอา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 
รออยู่บ้านเนี่ยผมเฝ้าบ้าน
มันมาแล้วบอกนะ
เฮ้ย
มาแล้วบอกมาก็มาให้ทันแล้วกัน ต้องล็อกรถใหญ่ไว้ด้วยไอ้สี
มาถึงแล้วร้อยยี่ห้าพี่ เอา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 
เรียบร้ อย ไอ้เหี้ยกลับบ้านเรื่อย
ไม่ตาย
เกือบ เออไปขับเองพี่
ไม่ไม่ต้องเบิกแม่งแล้วล่ะ
ขับเองขับเอง
โมแม่งก็จะรีแล้วรีบเลย
ใส่หมวกกันน็อกไงวะ เฮ้ยสีตายเลยนะไอ้เหี้ย เปิดบ้านเปิดบ้านเปิดบ้าน
เปิดบ้าน ไปไม่ถึงห้าวิกลับละ ไอ้เหี้ย เลือดเลยครึ่งหลอดอ่ะ
กูเหลือนิดเดียวตายไอ้เหี้ย
ไม่เรื่อยแล้ววัยรุ่นยกล้อ
นี่วัยรุ่นใส่หมวก
ไอหักหมา
แล้วแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวเมื่อกี้แม่งสี่ตัวที่เหลือแล้วแล้วเราตายก่อนด้วยนะ
โอ้ยแม่ ไม่ได้ไปเบิก เบิกติ๊กเกอร์สักทีหรอก
ไม่เอ้ยทำไมไม่โอนยาให้กันไม่ได้เสียดาย มันเอายาเก็บในรถไม่ได้
รู้แต่ประเทศ ไม่ได้แต่ประเทศอื่นทำได้ ไง ให้ลุงเอมาเข้าแก๊งเราเด็ก
เอ
พี่ไปเปิดประตูบ้านนี้จะไปเบิกรถจะไปพารถ
มึงไม่มีกุญแจหรือไงวะ
ถ้าผมจะขับรถเวฟไปเนี่ย
คนเดียว ไอ้กูคนเดียว อืมใช่
ไม่รับลุงเขาไปด้วย แล้วผมไม่ไหวแล้วผมต้องใส่ฮูดเพื่อปลุกใจตัวเอง
ไอ้เหี้ย
แล้วกูพังกูให้ซ่อมนะ
ครับไม่ฟังครับ
เดี๋ยวกูโพสต์รูปเลยให้มันมาบ้านเราดีกว่า
จะรีแล้วเนี่ย
แค่สามสิบนาทีเล่นไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอก
ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ แม่ง
ไม่ใส่ฮูดไม่มีแรงเดิน โอ้โหเวฟเหลือครึ่งหลอด ไหวแล้วล่างไม่ต้องกำแม่
ฝนตกอีกแล้วเหรอ
ใช่ตานี้แหละเวลามันจะรีมันเป็นอย่างนี้แหละ
มันก็ตกทุกครั้งเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ฝนตก ฮัลโหลลุง ฮัลโหล
ว่า ว่า
อยู่ผมบ้าล่ะจบ story อ่ะ
หมดแหละกูอะ
ได้ได้
มีแต่มีแต่คนมีแต่คนต้องการตัวกูเนี่ยตอนเนี้ย
ลุงจะอยู่ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสภาก็จะเอาหมอก็จะเอา ไอ้สุดดำก็จะเอา
โอ้ย โอ้แต่ถ้าลุงเป็นสภา
ตี
ลุงก็มาหาพวกผมไม่ได้ดิ
ว่า
ไอ้ตีถ้าสมมติเราเล่น
ไอ้
story แล้วมันเอารถใหญ่บัมเราได้ไหมแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ ตีอ่ะ
ไม่ได้
ได้หมดจะสดชื่น
<laughs>
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อะไร
อยู่ผมก็ได้
ไม่รู้อะไรบ้าง
เออเออเออ
เมื่อวานนี้ผมเคลียร์เด็กปากดีออกไปคนนึงอ่ะ
อะ
ถ้าเด็กพวกเป็น
แม่งไม่เคารพใครเลยแม่งด่าคนอื่นด่า
ขี่ไม่เคยคิดจะเติม
ผมเตือนผมอะไรไม่ฟังเออผมเคลียร์ออกไปเลยเมื่อวานเนี่ย
แก๊งเองเหรอ ล่ะ
เออใช่ครับลุง
ไว้ไม่ได้คนไอ้พวกแบบเนี้ยมึงเชื่อลุงเลย
จริงผมเอาออกไปเลยแบบยังไงอนาคตปัญหายิ่งมายิ่งกว่าเดิมอ่ะ บอกอะไรไม่ค่อยฟังอ่ะ
ต้องทำอะไรคิด คือตัดต้องตัดแม่งเลยอะ
จริงผมเมื่อวานเนี่ยผมหัวเสียจริงแม่งอันเนี้ยขึ้นเลยอ่ะ แค่แค่แกล้ง
ล่ะ
ถ่ายรูป
เล่นอ่ะมันบอกไม่ต้องเสือกผมตีมันตายมันบอกไม่ต้องเสือกอ่ะตอนผมให้มันขอพูดอ่ะ
เดี๋ยวกูว่ารถลุงแม่งเดี๋ยวกูว่ารถลุงไปขี่ปัดหน้าแม่งเลยแป๊บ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 
อย่างนี้เลย
ได้ป่าวะ
นี่ครับลุงเดี๋ยวผมรอตีกับมันแป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ลุงเดี๋ยวผมโทรไป ผมมีอยู่สามคนเนี่ยตอนเนี้ย
หมดสองน้ำมัน
ตีใคร
ตีกับซาตานลุง
อ๋อ
มันมีห้าหกคนเนี่ย
โอ้ยฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือแล้วจริงๆน้อยแต่ฝีมือฝีคือน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเราต้องเน้นฝีมือด้วยแล้วดูการเข้าแล้วก็การตัด
จริงลุงจริง จริง
หกสามชนะหกได้นะเว้ยถ้าตัดกันดีๆอ่ะหรือถ้าเข้ากันดีๆอ่ะถ้าใจเย็นๆอ่ะ ไม่ตีกันมั่วอย่างเดียวแหละ
ได้ลุง
เออเอาเอาเวฟลุงไปขวด
มันน่าจะไม่มัวละ
โอเครู้เรื่องเพราะกูรู้ว่าพวกมึงก็ฝีมือได้อยู่อ่ะ
โอเคครับลุง
ไปพารถหน่อยดิ
ขอบคุณครับลุง
พี่กี้ไม่ไปอีกเหรอ
โอเคสู้
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปตีแม่งเลยงั้นอ่ะ
ๆเออเออ เปิดก่อนได้
ตลาดโชสุ
ไป เอาแม่งเลย
ไปไหนลงไปไหน
เอาเราไปเก็บเราไปเก็บเดี๋ยวไปบ้านแม่งเลย
ไหวเหรอ
ไหวไหวไหว
เอ้ยเอารถกลับมาเดี๋ยวผมขับเดี๋ยวผมขับเอารถกลับมา
แล้วกบอะไรเอาเยเตอร์ไป
ผมไม่มีเจเตอร์ เดี๋ยวเอาเจเตอร์ไป ขอรถเก็บหน่อย จะเพิ่งล็อกบ้านนะ
มันซ้อนสามไปไม่ได้ไอ้สีมึงเอาไปเก็บที่พาวดิมึงจะพาวรถไม่ให้หรอ
อุ้มอุ้มไปอุ้มไปปะ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้มี story อุ้มไม่ได้
อุ้มอุ้มไปไปไปบ้านมันนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอุ้ม
อุ้มไปสี่ไป
แล้วทำไมไม่เอารถกบไปอ่ะรถกบต้องพาเหรอ
ห้ามอุ้มห้ามอุ้ม เอารถไปคนหนึ่งเอารถไปคนหนึ่งใครจะไปพาวรถอ่ะเอาไปพาวที่นู่น
นี่เจอกันกระดาษโชว์สูบกันนะ
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันรอ
ไปไหนเนี่ย
มาเอ้ยไปตลาดโชว์สูตร
ไปบุกมันเลยเหรอลุง
ไปบุกไปบุกไปบุกมาเลยอย่าไปกลัวเราอะสามคน
ไม่มียาเลยนะ เมื่อกี้ผมใช้ยาหมด
สู้แค่ไหว
เอาหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอคนอื่นมาเสริมทัพที่หลังตอนนี้เราสู้ไปก่อน
เติมทับประมาณสองโมงกว่า
สู้ไม่ถอย แล้วพวกกูสู้ไม่ถอย
สู้แล้วถอย
พวกมันมีเยอะกูก็ไม่ถอย แล้วกูก็ไม่ถอย
มันมีเยอะแล้วก็ต้องถอย
แล้วก็เธอมันเยอะกูก็ไม่ถอย แล้วถ้ามันไม่มีเยอะกูก็ถอยเอ้ย
ต้องใส่สุด ก็จริงมันชนะได้นะถ้ามันไม่เล่นหมัดอ่ะ
กูบอกให้มันไม่เล่นหวัดดิไอ้พวกโสกลางไม่มีอาวุธกันไง
ส่วนมาก story ที่เขาเล่นกันจริงๆไม่ค่อยมีหมัดหรอกพวกเล่นยูทูบเบอร์ดังๆไม่ค่อยเล่นหมัดกันหรอก
ยังเบาอ่ะ
ไม่ได้หรอก เขาจะเล่นไม้ปากหลามกันประมาณนี้
แต่เซิร์ฟแต่เซิร์ฟเนี้ยมันไม่ปากหลามไม่เป็นของ rare เฉยงง
เออเซิร์ฟอื่นเขาตีแม่งเก็บของชิวๆตีเจ็ดแปดเอ้ยตีมันยี่สิบสามสิบกว่ารอบ สี่ร้อยรอบแปดร้อยรอบ
ว่าพี่ไหวไหมเนี่ย
พี่มันไหวแต่ว่ามันล้อฟรีเข้าใจปะ
ค่ะขอเงินสามร้อยเงินสดหน่อยดิพี่
มี
จริงเออขอหน่อย
ไม่ได้เบิกกูมึงโอนมากูก็ไม่ได้เบิก
พี่ก็ไปเบิกให้หน่อยโอเคโอเค
จะไปบุกบ้านมันใช่ไหม
ไปเลยไปหน้าบ้านมันเลย
มึงอะมารับกูไอ้สัตว์เจสเตอร์มึงอะ มากูเก็บ
แต่ผมอย่างอ้วน
แต่แรง แต่ละ ที่ไหน อะไรใช่ป่ะลุง
ไปเลย
ไปเลยเราไม่ทันเวลาก่อนรีเซิร์ฟ
โอ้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 อะแยะแยะแยะ
ขี่รถไม่แรงเลยกี่
โอ้
ยังคืนยัง
เรื่องมากเนาะลงจากรถไปลงจากรถไป
คืนยัง คืนยัง ไอตีแม่งตายคนแรกอ่ะ
เอ๊ะคราวนี้ผมไม่ตายแล้วผมมียาแล้ว
คราวนี้พี่อาจจะตายกันคนแรกคนแรกไม่มียา จะโชว์ พี่จากกูอ่ะเล่นหมา ลุงถึงแล้วเหรอลุง
ถึงแล้ว
ผมก็ถึงแล้ว ก็ถึงแล้วเนี่ย มาสี่สิบ มาในบ้านมันเลยเหรอ
ใช่
ของรออยู่นะคะ
มาหาเราครับ ขึ้นไปก่อนขึ้นไป มา
ขึ้นมาก่อนพี่เอาไป
ลุงมาแล้ว
เยอะเลย
สู้แค่ไหวสู้แค่ แค่ไหวโอ๊ยมันเล่นเนินลุงมันเล่นเนิน
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เอ้ยไม่ได้อยู่ด้วยตู้
เนินหรอ
ตู้
โอ้ดีเนี่ยเล่นโอ้ดี มามาอะไรกัน
เล่นเนินจ้ะรสชาติ
รอ
รสชาติ
เดี๋ยวตัดให้
หมัดหมัดหมัดมันมีหมัดหนึ่ง
เออ
มีหมัดหมัดสองหมัด
เอาเอาเอา
พอดีแล้ว
กูเดินนะ
ล่วงล่วง
กูแต่ไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวกู เขาดีทุกคน
ตัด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 หน่อยตัดหน่อยเจ้ามา
สวยมาดิเฮีย
เล่นเลยพี่เล่นเลย
ตัดดี
สวยมาดิ
ที่รอใส่เสื้อ
ว้าว เฮีย
เยี่ยดิเหรอไอ้สัตว์สี่คนยังไม่ลงไอ้ควายโง่ไอ้จอก
มาสามก็เก็บหมดอ่ะมาสามก็เก็บหมดอ่ะ
เหี้ย
อุ้มเข่ามากองรวม ก็ไปหาบัฟเขาหน่อย
Story ไม่พับมันก็ไม่เดือดดิพี่
มันชี้กันเองด้วยนะเมื่อกี้มันชี้กันเองด้วยนะ ชี้กันเองเราตายนะ เออเมื่อกี้พี่ก็ชี้ไปหนึ่งตัวไอหัวแดงวิ่งมาปุ๊บโดนเลยอ่ะ เฮียติดมือ ก็บอกแล้วถ้ามันแบบ
แม่งขอพูดมาพี่ผมปิดการขอตลอดการอ่ะ
มันมันไอ้นี่เว้ยเมื่อกี้มันเมื่อกี้มัน
กูไม่ให้
ถ้ามันวิ่งตีมั่วเราตาย
มันหมอไม่มาเลยเหรอวะ
มันมีขับด้วย
ไม่หมอศูนย์ โลขอพูดมาพี่ขอพูดมาพี่เรา พี่โดนอะไรตายอ่ะ
โดนมึงอ่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
<laughs> จะไปรอเหี้ย
แต่ผมก็คิดไม่ถึงตัวเห็นไหมล่ะมันตายกันหมดเลย
มึงไอ้ขี้กู
เหี้ย
ไอ้สันตีนแม่งขี้กูอีกแล้ว
ใครชี้ลุง
ไอ้สี มึงไม่อยากให้กูเล่นเหรอ
แล้วผมชี้ไปสอง
กูก็ให้พี่เล่นอยู่ไอ้เหี้ย
เดิม
<laughs> สียังมึนอ่ะ
สีเมื่อกี้ไอ้เหี้ยสีไปปั๊บเขาอยากแรงอ่ะ แล้วผมทำไมผมว่ามันว่าอันไหนว่าสุดหล่อต่อยตึง
เอ้า
เกิดแล้วไปแล้ว
ถ้าไม่บัฟมันก็ไม่นี่ดิพี่มัน
บางทีมันรีมันรีคูลดาวน์
กลับไป reset เลยกลับไป
ก็ไม่มันดิ
reset เลย ไอ้นม นม เดี๋ยวไอ้นมนมนม นมนมเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรีค่อยตีกันต่อก็ได้
ได้ครับได้
ครับเจอกันครับ
โอเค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 เจอกันเจอกันนม
เจอกันนะพี่
เจอกันผม
แล้วแล้วพวกเราโคตรตึง
ไป
ดูดูเดิน
เก๋เสียฟอร์มเลยสัตว์
ไปอย่างดีเลยตัวเปิดซะด้วยนะ
เหี้ยควายพวกเหี้ย
แล้วผมผม ผมแค่ เอ สิบสองไม่ทันด้วย
ทางเดิมก่อนทางเดิม
เฮียขึ้นเลยทำหมวกผมตกเมื่อกี้ ไงไงลุงสู้แค่ไหวลุง
อืม <laughs>
ก็ไหวแล้วเนี่ยไหวเนี่ย
ก็ถ้าไหวก็สู้อ่ะ
ที่มันตี มันมีช็อตที่มันตีกันมั่วด้วยนะ ชี้ไปสองผมจำได้
ใช่ใช่
นี่ไปหนึ่งอ่ะไม่อยากควายอ่ะ
สอง หัวแดงมันวิ่งมาเอาผมก่อนเลยอ่ะแล้วมันตีผมทีนึงไม่ชี้อ่ะมันมีจังหวะซ้อนหลังเอ้ยมันมันมีจังหวะหาจังหวะตีหัวได้อยู่อ่ะ เป็นไม้บัว
พี่หัวเหลืองแม่งหัวเหลืองแม่งโดนผมกี้ไปอ่ะ
ก็เองว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดือดจริงด้วย
เฮียไอไอ แล้วไอไอไอส่วนหล่อต่อยตึงมันโดนผมบัฟที่หลังเนี่ยผมไม่ได้บัฟคนอื่นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยต่อยตึงไอ้ที่ต่อยตึง
มันมันพูดไว้ไงว่าเนี่ยผมผมสุดหล่อต่อยตึงแล้วก็ต่อยตึงจริงด้วย เลยเลย
ต่อยตึงแต่โดนขี้อันนี้ก็ไม่เอาเด้อพี่
มันต่อยตึงจริงนะมันต่อยไม่หลุดเลยอ่ะ ผมนั่นเนี่ยเอาไป
ก็ได้มีคนตัดให้ก็ชนะ
ไปหนึ่งหนึ่งกับมันดีกว่า ไม่ให้แบบไม่มีคนตัดแล้วแล้วแบบเล่นหนึ่งหนึ่ง
ต้องทำที่อะไรเลยก็คิว
หมูเน่าเน่า หมูเน่า หมูล่าง
ไปบ้านไปบ้าน หลังรีเจอกันบอกพี่บอกมาแล้ว
เจ้าอีกเหรอลุง
เอาอีกหลังรีเอาอีกเอาแม่งอีก
หลังลีหลังลี
ไหวเหรอ
ตอนตอนตอนนี้ไม่เอาตอนนี้เรารอก่อนรอหลังรี
เผลอๆมันมันได้พวกมาอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ของลีอ่ะ
ไอ้หลังลีไอ้เราไอ้เปิดเพลงดิพี่มีใครมีลำโพงบ้างเปิดเพลงเต้นดิ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยหลังเที่ยงกูอาจจะเอ้ยเจอกับกูไม่อยู่นะ
เอา
เอา
กูไปส่งงาน
ลุงไปไหนอ่ะ
ส่งงานเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน
กี่โมงอ่ะ
คุณหลอด
โอ้ยสี่แล้วเหลือเราสองคนหลังเที่ยง
พี่กลัวอะไรย่า
สี่สองมึงไหวเหรอ
ไหว
เฮีย
เมื่อกี้ผมชี้พี่สาวกูยังไหวเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกแล้วพี่จะไปกินข้าวแล้วไว้เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรหาเพื่อนพี่ก่อน
กำลัง
พี่เดี๋ยวอืมเชื่อเอ้
กลับกี่โมงลุง
ยไม่รู้กลับเร็วกลับเร็วเดี๋ยวรีบบิดรถไป
งั้นเดี๋ยวผมออกไปกินข้าวก่อน
เคเคเค
ประมาณเข้ามาเที่ยงเที่ยงครึ่ง
ต่อมาละต่อมาละ ครับ